เย
ฮัลโห้ลปอเช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปอเช่เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็สบายดีครับเรื่อยๆครับผมในช่วงนี้พี่เป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะปอเช่ช่วงนี้น่าจะอยู่บ้านเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ทักทายแฟนๆนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆ Vogue นะครับแล้วก็สวัสดีโทรทัศน์ทุกคนนะครับผมปอร์เช่ทรินิตี้ครับ
เย่วันนี้ปอเช่มาอัปเดตชีวิตในช่วงนี้นิดนึงอยู่บ้านทำอะไรบ้างคะช่วง
ครับ
quarantine นี้ค่ะ
ก็จริงๆช่วง quarantine เป็นช่วงที่ เราได้เหมือนว่า มีเวลากับตัวเองมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้พักผ่อนส่วนมาก ผมได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยพอได้อยู่กับตัวเองแล้วรู้ว่าผมเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ผมต้องหาอะไรทำตลอดเวลาครับ
อืม
<laughs> ก็จะเป็นแบบ วาดรูปเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ครับฝึกทำเพลงบ้างอะไร
อื ม วาดรูปเล่นดนตรีทำเพลงอยู่บ้านด้วย
ครับผม
มีกิจกรรมเยอะมากเลยอยากจะแนะนำแฟนๆกิจกรรมอะไรที่แบบว่าเออทำแล้วอยู่บ้านแล้วฝึก
ใช่
skill อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อผมรู้สึกว่าของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเอาเป็นว่า
อืม
ผมว่าใครที่ปกติอ่ะชอบทำอะไรแล้ว ลองดูว่าตัวเองชอบทำอะไรอยู่ณตอนนั้นหรือว่าณตอนนี้นะครับแล้วก็ลองหาวิธีที่จะพลิกสิ่งที่เราทำให้มันเป็น
อืม
activity ให้ได้แล้ว enjoy กับมันให้ได้ครับแล้วผมรู้สึกว่าเราจะใช้เวลาสิ่งนั้นให้คุ้มค่าครับผม
อืม อืม ได้ข่าวว่าปอร์เช่เนี่ยคิดถึงเวทีคอนเสิร์ตมากๆเลย
มากครับ
เราคิดถึงอะไรเกี่ยวกับเวทีคอนเสิร์ตบ้างคะปอร์เช่
คือผมอ่ะคิดถึง เวลาที่เรา perform อยู่กันสี่คนคิดถึงบรรยากาศคิดถึงแสงสี คิดถึงเสียงเท่าไรทุกคนที่แบบส่งเสียงมาให้เราเนี่ยครับคิดถึง
อืม อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะเวลาที่เราถ่ายทอดบทเพลงให้เขาฟังอย่างเงี้ยครับ เราอยากกลับขึ้นไป
คิดถึงทุกอย่างเลย
ใช่
อืม แล้วเวลาอย่างเวลาที่เราไม่ได้ ขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะเราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยเรามีแบบแรปอยู่บ้านคนเดียวเต้นคนเดียวอะไรเงี้ย <laughs> มีไหมคะเพลงตัวเองอะไรเงี้ย
ก็มีครับ มีฝึกทำเพลงมีเขียนแรปมีเรียนเต้นออนไลน์มีเรียนร้องเพลงออนไลน์เรื่อยๆเลยครับผมเพื่อที่จะแบบ
อืม
ไม่อยากให้เราขึ้นสนิมพอมันหมด quarantine ไปอ่ะ เราก็จะเรียกว่าอะไรทำอัลบั้มต่อไปได้อย่างเต็มที่แล้วก็จะไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมในอยากแฟนๆน่าจะอยากฟังแรปสักท่อนหนึ่งค่ะปอเช่
โอ้
แรป from home <laughs>
แรปสักท่อนเหรอครับ
เพลงอะไรก็ได้ IOU ก็ได้ค่ะ
ไอ้ผมเอาเพลง Hidden Track แล้วกัน Hidden Track เพราะเห็นเมื่อวานเติร์ดร้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
Hidden Track ไปใช่ไหมผมแรป
ใช่ใช
อ่ะ
่
อ๋อ เขินเลย ความรักที่เกิดไว้จนฝุ่นจับบอกเธอไปสิใจนั้นตายตาหลับเงียบเงียบต่อไปมันคงจะน่าเสียดายหากเธอจากไปจะไม่มีวันย้อนกลับครับผม
นี
เคยเคยเคย่เคย
ปรบมือให้ปอร์เช่หน่อยนะคะ <laughs> ขอหัวใจให้ปอร์เช่หน่อยนะคะแฟนๆ
ครับ
บอกว่า
เอามีคนหัวใจได้ใช่ไหมครับ
กดหัวใจได้คนบอกว่าคิดถึงท่อนแรปของปอร์เช่จังเพราะมาก
ผมคิดถึงทุกคนเหมือนกันครับเวลาที่ผมอยู่บนเวทีแล้วเห็นทุกคนบนเวทีแบบ ดูผมอยู่รู้สึกดีมาก
อย่างช่วงที่เราอยู่บ้าน social distancing เงี้ยค่ะปอร์เช่
ครับ
เราได้คุยกับเพื่อนๆมาไหมคะเพื่อนในวงของเราเองเงี้ย
คุยบ้างครับผมคุย เรียกว่าบางทีก็ปรึกษากันบางทีก็ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ส่วนมากไม่ค่อยคุยกันเรื่องมีสาระเท่าไหร่ฮะ
อืม <laughs> คุยกันเรื่องอะไรบ้างคะปอร์เช่ เรื่องที่ไม่มีสาระ
คือแล้ว บางทีแบบส่งรูปตลกหากันส่งอะไรไปเซลกันอย่างนี้ครับผมชวนฟังเพลงชวนดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม
เพราะว่าช่วงนี้มันออกไปไหนไม่ได้ครับเราก็ต้องพึ่งโซเชียลเป็นหลักครับผม
ใช่ เมื่อวานแอบเห็นด้วยว่าปอร์เช่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมีการไปร่วมกิจกรรม Sharing Box กับของทาง 4nologue มาด้วย
ครับผม
เล่าให้ฟังนิดนึงเราไปทำอะไรมาบ้างเอ่ย
คือเราจะเรียกว่า คือเรานำรายได้ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำกิจกรรมกับทาง 4nologue มาก็คือมันจะมี giving box sharing box ครับแล้วก็ missing box นะครับเรา
อืม
นำรายได้ส่วนนี้มาแพ็คของ 1,000 ถุงเพื่อไปบริจาคให้หลายๆมูลนิธิครับผม
อืม
เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีและเรารู้สึกว่าชอบมากๆในการทำอย่างนี้เพราะเราอยากช่วยเหลือทุกคนอย่างนี้ครับผม
อืม อืมปอร์เช่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่แบบว่าในช่วงนี้อาจจะแบบเครียดๆอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมรู้สึกว่า พอปกติเนี่ยพวกเรา เรียกว่าหลายๆคนเป็นคนที่ชอบออกนอกบ้านเนาะออกไปเดินตามห้างแต่พอได้อยู่แบบ
อืม
อยู่ในบ้านหรือว่าโดนกักตัวนานเนี่ยเราจะอยู่ในห้องแคบอย่างเดียว ซึ่ง
อืม
ผมโชคดีตรงที่ผมเป็นคน introvert ครับ ผมไม่ค่อยออกไปไหนแต่เรา
อ่า
สำหรับ extrovert อ่ะ เขาจะมีความเครียดเวลาที่อยู่แบบไม่ได้ออกไปไหน อันนี้ผมว่ายากเหมือนกันเพราะผมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจมากแต่ผมแค่
อืม
อยากให้อย่างที่บอกว่าอยากให้ลองหาอะไรทำดูที่เราอาจจะยังไม่เคยทำหรือว่า
อืม
มันอาจจะมีสิ่งที่เรายังไม่คุ้นชินสิ่งที่เราไม่ชอบลองทำดูคนอาจชอบก็ได้ อะไรอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่ผม
อืม อืม
แนะนำได้มากสุดเพราะผมไม่มีประสบการณ์เหมือนกันครับผม แต่เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ก็เผื่อเป็นช่วงที่แบบ เผื่อเป็นช่วงที่เราจะได้แบบค้นหา skill ใหม่ๆของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปอร์เช่มีไหมคะช่วงนี้ที่แบบ skill อะไรที่แบบเฮ้ยเราก็ทำได้นี่เราเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้ ไม่ค่อยมีเลยครับ <laughs> มีแต่
<laughs>
ฝึกทำหลายๆอย่างอะอย่างที่ผมบอกว่า ฝึกทำเพลงก็แบบอ๋อเรามีสิ่งนี้ในหัวด้วยบางทีเราแบบมีแต่ความคิดไม่เคยออกมาเป็นตัวโน้ตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
อืม
ฝึกวาดรูปเราวาดรูปได้นานขึ้นเราวาดรูปได้
อืม
มีสมาธิมากขึ้นเล่นเปียโนเราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นเพราะว่าเรามีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมเห็นแฟนๆคอมเมนต์มาเพียบเลยบอกว่า Happy Birthday ล่วงหน้า
โอ้โห
คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 4ใช่ไหมคะซึ่งใกล้ถึงวันเกิดของปอร์เช่แล้วอีก3วันใช่ไหมคะปอร์เช่
ใช่ใช่ครับผม
ปีนี้เรามีแผนอะไรบ้างคะวันเกิด
ปีนี้จริงพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก่อนถึงวันเกิดผมผมจะมี กิจกรรมให้ทางทวายเล่นครับหรือว่า
อืม
แฟน Vogue อยากเล่นด้วยก็ได้นะครับทาง Twitter ของเรา
ยินดีมากค่ะยินดีค่ะแฟนๆไปเล่นกันนะคะ
ก็ ผมจะโพสต์ลงพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็รอติดตามได้ด้วยนะครับที่
อืม
Twitter ผมนะครับ @PorscheSivakorn ครับผม
อืมก็ไปร่วมกัน Happy Birthday ปอร์เช่กันนะคะทาง Vogue ก็ขอ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะปอร์เช่นะคะ
มากครับ
อยากได้อะไรคะปีนี้ของขวัญวันเกิด
ผมไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นครับผมอยากให้ทุกคนรักและช่วยเหลือกันไปตลอด ครับผม
อืมอันนี้เป็นขอพรของปีนี้เนาะ
ใช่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 ผมไม่อยากเห็นทุกคนเครียดครับเห็นทุกคนเครียดแล้วรู้สึกว่า
อืม
มีแต่สิ่งที่แบบไม่ดีเข้ามาในชีวิตเวลา
อืม
คนหนึงเครียดอ่ะเขาจะมองแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตครับผมไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับทุกคนผมอยากให้ทุกคนมีความสุขครับผม
อืม พรุ่งนี้ก็ไปติดตามกิจกรรมของปอร์เช่ได้เลยที่ Twitter นะคะ ถามนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเหตุการณ์นี้ผ่านไป เชื้อไวรัสหมดไปปอร์เช่อยากจะทำอะไรเป็นอย่างแรกหรือแบบมีที่ที่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย
เข้าห้องอัดทำอัลบั้ม2ครับผม
นี่เขาเป็นคนขยันมากนะคะทุกคน
พี่ทีมงานผมขำนะครับ พี่ทีมงานขำทุกคนเลยนะ
<laughs> น้องน้องน้องปอร์เช่อยู่เป็นมากเลยนะคะ แฟนๆบอกว่าปอร์เช่เล่นมุกหน่อยเหอะ อยากดูปอร์เช่เล่นมุกหน่อยเหอะ
ตอนนี้แหละครับ
ขอสักมุกได้ไหม
ไม่มีมุกให้เล่นเลยครับตอนนี้ ขอโทษทุกคนด้วยครับ
ค่ะโอเค เชื่อว่า 80% ของคนที่เข้ามาดูเนาะก็คงจะต้องเป็นแฟนคลับของปอร์เช่อย่างแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์กันบ้างเนาะ
ได้เลยครับ
ว่า มีใครถามอะไรกันบ้าง คนบอกว่าตื่นมารอตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วค่ะ
เดี๋ยวครับ
เช้ามากนะคะ
6 โมงเช้าเลยนะครับ
ตอนนี้ 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้5 โมงครึ่งแล้ว สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะพี่เช่
มากครับ
พี่เช่กะพี่เช่เล่นเกมเก่งขึ้น นะคะอยู่บ้านเล่นเกมใช่ไหมคะ
แล้วผมเล่นเกมอยู่แล้วครับผมแค่มีเวลาเล่นเกมมากขึ้นเฉยๆ
โชว์ภาพที่วาดหน่อย
ผมไม่ได้เอา iPad มาแต่ว่ารอดูพรุ่งนี้ผมโพสต์จริง
<laughs> อ่าพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นภาพกันนะคะ มี อะไรอีก ดีใจที่ได้เห็นหน้าปอร์เช่นะคะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม
มีคนบอกว่าเครียดเพราะวอนหมูกระทะกับชาบูค่ะ <laughs> ช่วงนี้คือหมูกระทะกับชาบูที่บ้านคือฮิตมากนะคะทุกคนต้อง กินหมูกระทะที่บ้านใช่
จริงนะครับ ผมไม่ค่อยทานเท่าไหร่
มีอะไรนะคะ
ปกติ
ดีแล้วค่ะเช่ น้ำหนักเราจะได้ไม่ขึ้นนะคะ <laughs>
แต่ผม
เออ
รู้สึกแบบอยากออกกำลังกายเหมือนกันครับพี่ผมไม่ค่อยได้
อืมอืม ปกติแล้วเราเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ใช่ผมน้ำหนักผมลงไป4 โลอะครับแบบ
อืม
กล้ามเนื้อหายไป4 โลผมรู้สึกอยากร้องไห้มาก
แต่เราไม่ได้แบบมีการออกอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะก็คือ
มีครับออกอยู่ที่บ้านแต่มันก็แบบ
อืม
ผมชินกับการเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับที่มีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืมช่วงนี้ยิมปิดก็จะแบบ
แล้วแบบพออยู่ที่บ้านมากๆแล้วรู้สึกเปื่อยอะครับแบบพอจะออกกำลังกายแล้วก็ไม่ค่อยมีกำลังจะออกกำลังกายเท่าไหร่
ทุกคนก็จะแบบ อืม
<laughs> เหมือนว่าแบบออกกำลังกายปุ๊บเอาคอมอยู่ข้างบนผมไปเล่นคอมดีกว่า
<laughs> เออใช่ไหมคือเครื่องล่อตาล่อใจมันเยอะเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
โอเคค่ะปอเช่อยากจะให้บอกอะไรกับแฟนๆนิดนึงในช่วงนี้อาจจะแบบเป็นช่วงที่เราแบบไม่ค่อยได้เจอกับแฟนๆเลยห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะปอเช่มีอะไรอยากจะบอกแฟนไหมคะ
ได้ครับผมก็ ช่วงนี้ที่พวกเราห่างหายไปนะครับผมเราไม่ค่อยได้เจอกัน มันเป็นเพราะว่าสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะครับทางพวกเรากำลังเตรียมตัวแล้วก็ทางบริษัทเองเนี่ยมีคอนเทนต์ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่รู้กันเรามี Missing Stage นะครับทาง
อืม
YouTube 4 Log Music นะครับผม เร็วๆนี้นะครับผมขายของให้พี่ๆนะครับผม อ๋อไม่ต้องแล้วครับรอเล่นรอเล่นรอเล่น
<laughs>
เรา subscribe ไว้ก่อนครับผมทางช่องYouTube at 4 Log Music นะครับผม มันจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้ทุกคนแอบหายคิดถึงเราบ้างนะครับแต่ว่าพอหมดโควิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะได้เจอกันแน่นอนครับ
อืม อืมนะคะแฟนๆก็รอคอนเสิร์ตเนาะ ทุกคนบอกว่ารอคอนเสิร์ตหมดเลย
ผมรอ perform ให้ทุกคนดูเลยครับพวกเรา TRINITY ทุกคนคิดถึง stage และคิดถึง
อืม
Twilight ทุกคนนะครับ
นะคะ คนบอกว่าปอร์เช่อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะดูหนาวมาก
ผมดูแอร์แป๊บนึงนะฮะ
<laughs> ปอร์เช่ ตอนนี้ปอร์เช่อาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ อากาศอาจจะหนาวนิดนึง <laughs>
ไอ้ข้างในผมใส่เป็นเสื้อกล้ามครับไม่ร้อนมากไม่ร้อนมาก
อืมคนบอกว่าพี่เช่เรียนจบแล้วทำอะไรบ้างคะ
ผมยังไม่อยากคิดถึงจุดนั้นผมขอเรียนจบก่อนครับผม ใกล้แล้วครับผมใกล้เรียนจบ
<laughs>
เหลือ final ตัวเดียวครับตอนนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้ปอร์เช่ด้วย
ผมจะมีความขอบคุณมากครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ทำเพลงให้แฟนๆฟังไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มีคนรอฟังเยอะมากๆโอเคค่ะปอร์เช่ก็วันนี้หอมปากหอมคอปอร์เช่มีอะไรจะบอกแฟนๆอีกไหมคะหรือว่าโปรเจกต์ที่จะมีในอนาคต
เตรียมตัว
ที่พอจะบอกได้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปวันนี้พวกเรา คุยงานคุย plan อะไรอย่างนี้กันแล้วนะครับกำลังเตรียมตัวทำอัลบั้ม2ซึ่ง
อืม
อยากบอกให้รอก็ มันจะเป็นต้องรอนะครับตอนที่ว่าทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ
<laughs>
แต่พวกเรา พยายามกันเต็มที่แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ทุกคนหายคิดถึงกันเลยทีเดียวเวลาถึง stage แล้ว เราจะได้มองหน้ากันและมีความสุขกันนะผมว่ารอติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารพวกเราเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Instagram นะครับ 4nologueartist นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ทาง YouTube at 4 เอ้ย YouTube 4 Log Music นะครับกด subscribe ไว้จะมีคอนเทนต์ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ผมจะมีกิจกรรมก่อนวันเกิดผมให้ทุกคนเล่นกันนะครับ
อืม อ่า
เล่นทาง Twitter ผมด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนเล่นด้วยกันนะครับ
อืมโอเคค่ะปอร์เช่ก็จริงๆสำหรับวันนี้ขอบคุณปอร์เช่มากๆเลยนะคะที่มาคุยกันใน VogueInConversationwith นะคะก็ สำหรับคนที่ติดตาม Vogue Live มานะคะก็จริงๆเนี่ยยังมีอีก2วันนะก็คือพรุ่งนี้เนี่ยค่ะจะเป็นคิวของ JB James นะคะตอนบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะแล้วก็ วันพุธเนี่ยจะเป็นแจ็คกี้นะคะตอน 5 โมงครึ่งก็แฟนๆของ Trinity ก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอยู่กันอีก2วันกับ Vogue Live นะคะก็สำหรับปอร์เช่ก็ขอให้ปอร์เช่ปลอดภัยแข็งแรงนะคะ stay strong แล้วก็ happy นะคะปอร์เช่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มากครับ ขอบคุณพี่นุ้ยและขอบคุณทางวงมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่มาคุยด้วยกันขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับ